ตัดใบไม้ ประดับ ใส่ถุงขยะ ส่วนเด็กคนนั้น เอาถุงดำเราไปทำอะไร <laughs> อย่างนี้ก็ได้ เอาถุงดำเรามาทำอะไรเนี่ย
<laughs> มาเป็นผ้านุ่ง
เป็นผ้านุ่ง ทำไมถึงเห็นว่าถุงดำจะทำผ้านุ่งได้
กัน
ฮะ
แค่เอาอันนี้มันก็ทำเหมือนผ้านุ่งธรรมดาได้เลย
เพราะอะไรต้องคิดว่าจะเอามานุ่งได้อย่างเงี้ยหืม
มันเรียบและสวย
ฮะ
มันเรียบ
มันเรียบสวย เออ มันจะมีผ้ามันแบบนี้นะที่เขามีขายเหมือนกัน จ้ะ ขอบใจที่เห็นความสำคัญ เอาไปประยุกต์ใช้